ความเฟลของผมในระหว่างชีวิตตรงนี้ มันเหี้ยในระดับหนึ่งเลย พี่ชายผมมันติดยา และผมเคยเจอพี่ชายตัวเองเอามีดจี้คอ ผมหลุดมาได้ด้วยการที่ผมต้องบอกพี่ชายตัวเองว่ากูน้องมึงนะ กูน้องมึงนะ มาม่าก็มากอดป๊าป๊าแล้วก็ร้องไห้ ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ทำไมลูกต้องเป็นแบบนี้ผมเกลียดพี่ชายมาก ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่รู้จักทำให้เขาดีขึ้นวะ พี่คิดดู พ่อแม่แม่งไปนั่งส่องลูกกุญแจ ประตูห้องคุกว่าลูกแม่งจะออกมาเมื่อไหร่ ผมแม่งแบบ ไม่ชอบ
สวัสดีครับผมโจ ProPlugin นะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีอันจะกินคนในครอบครัวติดยาคุณพ่อทำอาชีพในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพนันคุณแม่เป็นกัปตันอยู่ในโรงแรมม่านรูดเพื่อนๆจะมีชีวิตเป็นยังไงบ้าง ในวันนี้ครับผมจะพาไปเรียนรู้จากคนคนหนึ่งที่มีชีวิตอย่างที่ผมพูดไปเลยคนคนนี้เขาก็เติบโตมาในครอบครัวแบบนั้นจนสามารถก้าวขึ้นมาสร้างอาชีพเป็นนักข่าวเป็นนักการตลาดและสุดท้ายก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของกิจการจนสามารถหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคอนเซปต์ของช่องเราก็คือการเรียนรู้จากความล้มเหลวนะครับและในวันนี้เราก็ได้เรื่องราวของคนที่น่าสนใจมากๆการที่เขาเติบโตมาในสภาวะแวดล้อมแบบนั้นจนเขาก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เราจะได้เรียนรู้อะไรจากเขาบ้างในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ความเฟลพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้ถ้าถามว่าเติบโตมายังไงจริงๆผมว่าชีวิตผมเฟลตั้งแต่เกิดนะพี่ ผมเป็นลูกคนสุดท้องพี่สาวผมคนโตห่างจากผม9ปีพี่ชายผมคนกลางห่างจากผม5ปี แล้วก็มาเป็นผมป๊าป๊าเนี่ยไม่มีงานทำตอนผมเกิดมามาม่าเนี่ยมีอาชีพทำงานเป็น กัปตันในโรงแรมม่านรูดนะพี่เวลาเราเปิดปิดม่านรูดอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่มีตังค์ เกิดมาก็กินข้าวคลุกน้ำปลาอยู่แล้ว เราอยู่ที่บ้านขนาด 5x4 เมตร แล้วก็นอนเรียงกัน5คนบ้านจะเป็นบ้านไม้มีเสาขึ้นมาเนาะมีใต้ถุนบ้านเวลาลมพัดทีหนึ่งพายุมาทีฝนตกทีหนึ่งบ้านมันจะโคลงเคงได้ปึ้งปึ้งปึ้งแบบนี้เอาแล้วใช้ชีวิตโตมาได้อย่างไรผมพูดด้วยความไม่อายพี่ผมโตมาจากเงินการพนันป๊าป๊าผมเลี้ยงครอบครัวมาด้วยเงินการพนันสนามมวยเราจะเห็นว่ามีคน ยกมือ3 1 4 1ป้าผมเป็นคนแบบนั้นในสนามโบลิ่งพี่โบลิ่งมีการพนันแบบนั้น ในสมัยก่อนนะผมก็ไม่ได้คิดว่าชีวิตผมจะมาถึงทุกวันนี้ได้ไม่ได้คิดว่าเราจะเข้ามหาวิทยาลัยเพราะมันไม่มีเงินให้ไปเรียนต่อได้ใช่ไหมครับแต่เงินที่ผมได้เรียนในมหาวิทยาลัย มาจาก นักเลงในโบลิ่งพี่ เขาคุมอยู่ในโบลิ่งใช่ไหมพี่แล้วเขาก็เรียกผมมา ก๊อฟผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาเลยเขาชื่อณศิลป์เขาก็เงินยื่นมาให้ผม นี่คือค่าเทอมนะเอาไปเรียนหนังสือ แล้วเขาก็ชี้ไปที่ป้าผมบอกว่า ดูพ่อมึง เขาทำงานแบบนี้ มึงจงตั้งใจเรียนและอย่ามีชีวิตแบบนี้ แต่ความเฟลของผมในระหว่างชีวิตตรงนี้มันไม่ได้เกิดแค่นี้พี่ มันเหี้ยในระดับหนึ่งเลย พี่ชายผมมันติดยา และผมเคยเจอพี่ชายตัวเอง เอามีดจี้คอ ป้ามาอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะผมไม่เคยเล่า
ตอนที่โดนมีดจี้คอนั่นอายุเท่าไหร่
ยังไม่เข้าม.1 เลยครับ น่าจะอยู่แค่ประมาณทักป.5 ป.6 จำความได้ก็คืออยู่กัน2คนกับพี่ชาย ตอนกลางวันคนอื่นไม่อยู่หมดแล้ว พี่สาวน่าจะไปทำงานแล้วป้ามาก็ไม่อยู่ อยู่กัน2คน ผมก็เดินเข้าไปผมก็เห็นพี่ชายตัวเองเอาเข็มแทง มันเห็นปุ๊บมันก็เลยมาล็อกคอผมแล้วก็มีดจี้อยู่อย่างนั้นประมาณพักหนึ่ง ผมหลุดมาได้ด้วยการที่ผมต้องบอกพี่ชายตัวเองว่ากูน้องมึงนะ กูน้องมึงนะ พอหลังจากนั้นผ่านไปจริงๆมันก็เจอเรื่องราวอีกบางทีที่มันไม่เมายามันก็มีความผิดชอบสำนึกมันก็ร้องห่มร้องไห้ว่าทำให้พ่อแม่เสียใจมันไปแขวนคอตาย ในขื่อในห้องน้ำ แต่ว่าผมไปเห็น ผมก็ไปยกออกมา ตอนนั้นคือได้แต่ปั๊มหัวใจนะพอมันเริ่มสะอึกได้อะไรเงี้ยมันถึงจะแบบฟูมฟายร้องไห้แล้วหายใจต่ออันนี้คือเรื่องราวที่ผมเจอ ตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยเราก็เห็นป้าป๊ากับพี่ชายชอบทะเลาะกันใช่ไหมครับเพราะเรื่องยาเสพติด ป้ากับม้าต้องมานั่งเสียใจตลอดเขากลัวผมว่าผมจะเป็นเด็กมีปัญหาเลยอยากให้ผมออกไปอยู่ข้างนอกผมก็เลยบอกป้าไปว่าไม่เอาอยู่อย่างนี้แหละ แต่สัญญาว่าจะไม่สร้างปัญหาเพิ่มให้
และอะไรตอนนั้นที่เป็นตัวขับทำให้ก๊อฟบอกว่า ไม่อยากทำให้พ่อแม่เสียใจในเมื่อเราก็มีสภาพแวดล้อมที่มันก็อาจจะนำพาไปในทางอื่นได้ง่าย
เพราะผมเห็นเขาร้องไห้ทุกวันนะพี่ ป้าผมกลับมาจากโบลิ่ง มาผมนอนอยู่ก็เดินเข้ามาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผมตื่นเขาก็ไปกอดมาม้ามาม้านั่งอยู่แล้วมาม้าก็มากอดป้าป๊าแล้วก็ร้องไห้ ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ทำไมลูกต้องเป็นแบบนี้ผมเห็นแบบนั้นแล้วผมก็รู้สึกแย่พี่รู้สึกว่าแบบ เชื่อไหมพี่ผมเกลียดพี่ชายมาก ผมเกลียดมาก ผมรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่รู้จักทำให้เขาดีขึ้นวะ ผมแม่งคิดเลยว่า กูอยากให้มึงได้กรรมที่มึงทำ ต่อไปถ้ามึงมีเหี้ยอะไรกูยังไม่ช่วยมึง พี่คิดดู พ่อแม่แม่งไปนั่งส่องรูกุญแจ ประตูห้องคุกว่าลูกแม่งจะออกมาเมื่อไหร่ ผมแม่งแบบ ไม่ชอบ แล้วผมก็ เกลียดพี่มากต้องมองวันนี้ แต่ ปามาเขาก็ฝาก พี่ชายผมก็มีลูกอีก2 คน พี่สาวผมก็มีลูกอีก2 คนเขาก็ฝากว่า ยังไงก็พี่ชาย ยังไงก็ครอบครัว เขาก็รักมาก เขาก็ฝากผมก็ดูแลได้แต่หลานแต่พี่ชายผมก็ยัง ผมบอกเลยทุกวันนี้ผมยังไม่ชอบเลย แต่ผมก็พยายามดาวตามที่ป้ากับมาบอก ช่วยเพราะ ป้ามามา ตั้งแต่เด็กจนโตมาผมไม่เคยคิดว่าผมจะเป็นอะไร ผมไม่มีในหัวว่าโตไปจะเป็นหมอโตไปจะเป็นตำรวจโตไปจะเป็นอะไรไม่มีในหัวพี่แต่ในหัวผมคิดแค่ว่า ผมทำอะไรก็ได้ที่สามารถดูแลครอบครัวผมได้ตามคำที่ผมเคยบอกป๊ากับม้าไว้ว่าเดี๋ยวถ้าโตไป จะดูแลทุกคนเอง ผมก็เลยทำทุกอย่างทุกโอกาสที่เข้ามาผมจบบัญชีมาจบบัญชีที่หอการค้าครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ผมก็ไปทำบัญชีตอนนั้นผมเป็นบัญชีที่UBC เขาเปิดรับสมัครพิธีกรคัดตัวกันเป็น100 คนผมไปคัดด้วยผมเลยติด1 ใน 8แล้วผมก็เลยเป็นพิธีกร ให้ AF ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ AF 2 3 4 5 6 เรื่อยมาตลอดพร้อมกับทำงานบัญชีไปด้วยแต่ระหว่างนั้นเนี่ย ก็ได้มีโอกาสไปเรียนป.โทพี่ผมก็หาเงินเรียนเองด้วยจากการทำงานของผมนี่แหละป.โทเนี่ยไปเรียน MBA ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมเสร็จแล้วพอจะจบพี่หัวดร.รวิภาบอกว่ามหาวิทยาลัยกำลังจะเปิดแผนกการตลาดใหม่ขึ้นมาเขาก็เลยมาชักชวนผมว่า มาไหมมาทำ ผมก็เลยได้ย้ายสายงานจากบัญชี มาอยู่ที่การตลาดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนเนชั่นชวนไปทำงานต่อผมก็เลยได้ไปทำงานที่อื่นต่อ
แล้วจุดเริ่มต้นของก๊อฟในการเป็นเจ้าของกิจการ เริ่มต้นได้ยังไง
ต้องบอกแบบนี้ครับพอหลังจากที่ผมไปอยู่เนชั่นเนี่ยผมมีโอกาสย้ายที่ทำงานอีกครั้งหนึ่งสมัยนั้นเขาเรียกว่ากระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศเนาะย้ายมาภาครัฐมั่งเราไปอยู่ในสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซ บังเอิญไปงานเพื่อนไปขึ้นบ้านใหม่ เขาก็จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เขาก็บ่นว่าแบบโอ้เหนื่อยวุ่นวายไม่รู้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเรามาจัดตรงนี้เนี่ย จะช่วยเขาได้หรือเปล่าก็เลยกะลองทำเป็นแค่งานอดิเรกเสาร์อาทิตย์เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็ใช้การตลาดออนไลน์มาโปรโมทณตอนนั้นมันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นบุญนำพาทุกวันนี้ ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเป็นบุญนำพาผมมีทางเลือกอยู่2ทางทางหนึ่งคือมีที่ที่หนึ่งเรียกผมไปเป็นผู้บริหาร เงินเดือนหลายแสน อันหนึ่งก็รายได้ที่มั่นคง อีกอันหนึ่งก็ไม่รู้ลูกผีลูกคนแต่ถ้าดีก็ดีเลยก็คิดว่าโอเค ถ้าฉันมีตังเก็บอยู่ก้อนหนึ่งแล้วถ้ามาทำธุรกิจบุญนำพาเนี้ย แล้วไปไม่รอดใน1ปี ผมก็น่าจะกลับไปทำงานได้มั้ง ผมก็เลยคิดว่างั้นลุยทางเนี้ยสักปีหนึ่ง อันนั้นคือจุดเปลี่ยนที่จะมาเป็นบุญนำพา มันไม่เหมือนกันครับทำงานนั้นก็คือทำงานพนักงานตามปกติแต่ภาพนี้คือ มันมีหลายคนเอาชีวิตมาเสี่ยงกับเรา 1 ลูกเมีย 2 พ่อแม่ต่างๆมันก็เลยต้องคิดสระตะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเงินที่ต้องใช้จ่ายยังไงจะต้องดูแลทุกคนยังไงทำยังไงให้ได้ลูกค้าทำยังไงให้ต้นทุนต่ำที่สุดในคุณภาพที่ดีที่สุดมันก็จะคิดเยอะสระตะเต็มไปหมด
แล้วเมื่อเริ่มต้นทำกิจการของตัวเองเนี่ยมันทำเสร็จแล้วมันโฟลว์เลยหรือมันเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรบ้างในช่วงเริ่มต้น
เจออุปสรรคตลอดพี่
ยังไงบ้าง
ระหว่างทางบางครั้งมันไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ บางครั้งเราไม่รู้ว่าพระในช่วงหน้าเทศกาลนี่หาไม่ได้นะพี่ไม่ใช่จะนิมนต์ได้ง่ายๆรวมไปถึงการบริหารจัดการในสิ่งที่เราไม่รู้ในหลายๆเรื่องเราจบบัญชีมาจริงเราทำบัญชีเป็นจริงแต่ management ต่างๆเราอาจจะไม่รู้เรื่องพวกนี้เป็นอุปสรรคมาโดยตลอดแล้วมันมีความคาดหวังของเขาเรียกว่าพ่อแม่เนาะเขาก็กลัว ว่าจะเป็นไปได้ไหมถามว่าผมกลัวผมก็กลัวว่ามันจะเป็นไปได้อย่างที่ผมคิดไหมเพราะตาแม่ยาย จากที่อาชีพเรามั่นคงพอเราเป็นแบบนี้เขาก็กลัวว่าเราจะดูแลลูกเขาได้ไหม บอกว่าเป็นแรงกดดันก็ได้บอกว่าเป็นแรงผลักดันก็ได้ที่จะทำให้เราทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอันนี้คือสิ่งที่มันถูกแบกอยู่ในใจ ตลอดแต่อย่างไรก็ตามในหัวผมก็คิดโดยตลอดว่าถึงแม้ว่าถ้าเราจะเจอปัญหาแล้วมันไม่ดีย้อนกลับไปในอดีต ผมแม่งก็ดีกว่าเดิม100 ล้านเท่าพอผมเริ่มทำงานผมเริ่มมีสตังค์เราไม่เคยมีบ้านใช่ไหมพี่เราเช่าอยู่ตลอด ผมไปซื้อบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง40 ตารางวาแล้วก็เอาใบจองเนี่ยเดินไปหามาม่า มาม่า เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่บ้านหลังนี้กัน อัวจองบ้านอัวซื้อบ้านมาให้หม่าม้าได้ไปอยู่ด้วยกันหม่าม้าผมก็นิ่งไปแล้วก็ร้องไห้โฮเลยพี่ร้องไห้โฮแบบ ในชีวิตอัวเกิดมาอัวไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเอง อัวไม่เคยมีเตียงนอนวันนี้อัวขอบคุณลื้อมากนะขอให้ลื้อเจริญรุ่งเรืองนะไม่มีอุปสรรคใดๆมาก้ำกายนะ ขอบคุณมากแล้วก็ร้องไห้เขาก็กอดผม มันเลยตอกย้ำว่า ไอ้สิ่งที่เราพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่อยากจะดูแลครอบครัวได้เนี่ย มันมีความสุขอะพี่ ผมบอกแบบนี้ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความเฟลในการทำธุรกิจเลย เหตุผลเพราะตัวผมเองประสบกับเรื่องต่างๆในชีวิตที่แม่งมากกว่าการทำธุรกิจนี้มาแล้ว ณตอนนี้เราเป็นแบบนี้โอเคผมก็จะจัดการแบบนี้คนอื่นก็คงเห็นผมเครียดแหละมั้งแต่ผมมีความรู้สึกตัวเองว่ากูไม่ได้เครียดเบอร์นั้น เพราะไอ้ความเฟลผมไม่กลัวมัน ผมก็ คุยกับภรรยาทุกเย็น กลายเป็นช่วงนั้นคือเดินออกกำลังกายอ่ะทุกเย็นออกกำลังกายคุยกันทุกเย็นทุกเย็นก็จัดการความเครียดด้วยกันคุยกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าชีวิตเราจะเป็นแบบนี้นะตอนนี้ยังมีแบบนี้นะเงินมีเท่านี้นะจัดการเท่านี้นะ คุยกันแบบนี้ตลอดระบายความเครียดหรือสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกแบบนั้นด้วยการคุยกันกับคนข้างกายพี่ รวมถึงผู้ใหญ่หลายๆคนที่เราขอคำปรึกษาต้องบอกแบบนี้
ก๊อฟในตอนนี้อยากจะบอกเด็กชายก๊อฟในตอนนั้นว่าอย่างไร
ผมขอบคุณนะ ผมขอบคุณ เด็กชายกอล์ฟตอนนั้น ผมมีความรู้สึกว่า เรื่องราวที่ผมเจอมันทำให้ผมแข็งแกร่ง และ สิ่งที่ผมขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณแค่เด็กชายกอล์ฟคนเดียว ผมขอบคุณป๊าป๊าผมด้วย ผมไม่เคยอายที่ป๊าป๊าผมมีอาชีพอะไรถึงแม้ว่าเขาอยู่ในอาชีพนั้นแต่ผมคิดว่าเขาสอนผมดีมาก เขาบอกผมว่าอะไรดี ไม่ดี เขาให้ผมได้แค่ส่งเสียให้ได้ความรู้ ผมก็เลยต้องขอบคุณ ผมอยากจะบอกเขาว่าไม่ต้องกังวล ในสิ่งที่เขาฝากไว้ ผมพยายามรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้เขาตลอดว่าผมจะดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดซึ่งผมว่าผมทำได้ และผมทำได้ดีในระดับที่ผม พอใจในสิ่งที่ผมมีและผมคิดว่า ทุกคนในครอบครัวผมก็พอใจในสิ่งที่ผมทำ ผมจะบอกว่าผมไม่เคยกลัวมันเลย ทุกวันนี้นะพี่ ให้นั่งคุยกันตอนนี้ผมไม่กลัวนึกว่ากูไม่กลัวมึง มึงจะมาอีกกี่ร้อยครั้งกูก็จะรับมือกับมึง เพราะกูเจอมาตั้งแต่เด็กแล้ว ที่ผมกลัวจริงๆก็คือ สิ่งที่จะได้จากคนรอบข้างคนรอบข้างในที่นี้คือครอบครัวผมนะ คนอื่นผมไม่สนใจความเฟลอื่นจากคนอื่นผมไม่สนใจแต่คนที่ผมสัญญาว่าผมจะดูแลไว้ ถ้าเขาเฟล ผมว่าผมจะหมดกำลังใจ แต่ก็อย่างที่บอกผมไม่กลัวมาเดี๋ยวก็ไปรับมือสถานการณ์มันต่อ นั่นแหละพี่
ความสุขของก๊อฟในวันนี้คืออะไร
ความสุขของผมทุกวันนี้จริงๆผมว่าผมมีความสุขที่ผมเห็นคนรอบข้างผมมีความสุขครอบครัวผมมีความสุข เมียผมกินอิ่มนอนหลับลูกผมกินอิ่มนอนหลับแม่ผมไม่ได้มานั่งเศร้าร้องไห้เหมือนแต่ก่อนอันนี้คือสิ่งที่ผมมีความสุขมากๆและผมก็แฮปปี้กับมัน
ก้าวต่อไปของกอล์ฟบุญนำพาคืออะไร
ตอนนี้ผมว่ามันเป็นความท้าทายและความสนุกของผมผมก็พยายามแตกแขนงของบุญนำพาไปออกในหลายๆทางที่มันทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำและก็พยายามจะทำให้มันเติบโตออกไปเรื่อยๆบนความสุขที่ผมได้ทำอยู่ ผมไม่ได้ต้องการความรวยล้นฟ้าเพราะผมมองว่าทุกวันนี้ผมมีความสุขกับมันแล้วเทียบกับในอดีตถ้ามองเป็นเม็ดเงินผมก็มีเกินเป็นร้อยล้านเท่าที่ผมเคยได้มาแล้วเพราะฉะนั้นผมแค่ทำให้มันมั่นคง เพื่อคนรอบข้างเรา ครับขอบคุณครับพี่โจครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็หลังจากที่ผมได้พูดคุยกับก๊อฟในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากก๊อฟเนี่ยข้อแรกเลยก็คือผมว่าก๊อฟเองเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนไม่กำหนดกรอบให้ตัวเองนะครับทำให้เขาสามารถที่จะเติบโตได้ในหลายทิศทางแล้วสุดท้ายก็สร้างทางเดินสร้างเส้นทางแห่งความฝันสร้างเส้นทางแห่งความสำเร็จของตัวเองขึ้นมาได้ในท้ายที่สุดและอีกข้อหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจและนับถือในตัวก๊อฟเลยก็คือการที่เขาใช้ชีวิตอย่างมีสติแต่ทำตามเสียงเรียกร้องของหัวใจตัวเองได้นะครับการที่เขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นเนี่ยมันง่ายมากที่จะขาดสติแล้วก็หลุดไปกับสภาพแวดล้อมเขาก็ยังสามารถที่จะตั้งสติแล้วก็เดินออกมาจากมรสุมเหล่านั้นจากอุปสรรคเหล่านั้นจนสามารถที่จะสร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมาได้นะครับและที่สำคัญผมว่าเราหลายๆคนเนี่ยคงเป็นเหมือนกันปีนี้ผลลัพธ์ที่เราได้อาจจะยังไม่ได้ดีกับปีที่แล้วแย่กับปีที่แล้วบ้างในบางครั้งเราก็มานั่งทุกข์ใจเสียใจกับสิ่งที่มันเป็นว่าสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นและความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ตรงกันแต่ถ้าเกิดเราซูมเอาออกมามองชีวิตเราให้เห็นตามความเป็นจริงมองมันด้วยเหตุผลเราก็จะภูมิใจกับตัวเองมีความสุขกับตัวเองได้ง่ายซึ่งผมคิดว่าทักษะข้อนี้สำคัญนะครับทักษะที่เราจะต้องมีความสุขและพอใจในชีวิตของเราถ้าเกิดเราใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่กับปัจจุบันให้ได้ความทุกข์ใจทั้งหลายความเฟลทั้งหลาย มันก็จะทำร้ายเราได้ยากครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับนักล่าความฝันยังไงผมก็เชื่อว่าความสำเร็จเป้าหมายที่เราวางไว้มันอยู่ไม่ได้ไกลจากชีวิตเราแน่นอนครับสู้ๆครับ